ไปไหว้พระธาตุเกศแก้วจุฬามณี
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม
อยู่เทิงสรวงสวรรค์พระธาตุ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหำน้อย Channel นะครับ
ตอนนี้เจ้าชายสิทธัตถะออกบวชเห็นบ่ ที่เพิ่นเอาพระขรรค์ตัดพระเมาลีคือตัดผมแล้วก็โยนขึ้นถึงอากาศ เทวดาเอาถาดทองมารองรับแล้วไปเก็บไว้ทั้งเทิงก็สร้างพระธาตุ
หมอลำครับ มื้อนี้ครับ อยู่ที่บ้านชมพูทอง ตำบลโดด อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ
พระมาลัยเพิ่นสนทนากับท้าวสักกะเทวราชแล้ว
จักรพรรดิ
ต่อมาก็ย่างเข้าในกันในมาลัยแสน เพิ่นได้สนทนากับพระศรีอริยะเมตไตร องค์ที่มาตรัสในอนาคตข้างหน้า บัดนี้เพิ่นก็เลยถามว่า ทำยังไงถึงจะเกิดทันของศาสนาของพระพุทธเจ้า เพิ่นจึงตรัสตอบว่า คันเฮาไปเกิดเป็นคน
12 ใบ
ให้เฮ็ดบุญสามบุญให้มันครบ คือบุญบวช บุญกฐิน แล้วก็บุญฟังเทศน์ฟังธรรมมหาชาติให้มันครบ นี่คือบุญใหญ่ในศาสนา เจ้าเนี่ยบอกว่าบุญใหญ่ในศาสนามีสามบุญ นี่คือบุญที่เฮาเฮ็ดในมื้อนี้คือบุญใหญ่ คือปีหนึ่งเฮาก็ถ่าเป็นปี แล้วบุญบวชบัดนี้ บุญบวชโยม
บ้านหนองหว้า ชมพูทอง
20 ปี
บ้านชมพูทอง
คันโยมลูก ตอนนี้ลูกของเจ้าขวบหนึ่งโยม
บ้านชมพูทองครับ ตำบลโดด อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษครับ
เป็นได้แต่นี่ เบิ่งแต่ละอย่างของธรรมดาได้บุญบวช
บุญกฐิน
คันว่าพอ 20 ปีเป็นพระบ่ได้ เป็นได้แต่เณร แต่สั่นผู้ใดมีหลานอายุ 2 ขวบ 3 ขวบ หมู่เจ้าก็ถ่าไปแล้ว 17 18 ปี หมู่เจ้าก็ตายก่อนซะ นี่ยามลูกเพิ่นบวช เฮาก็ไปเพาะไปโม่นำเพิ่น ยามหลานเพิ่นบวช เฮาไปซอยเพิ่น อย่าสินั่งแต่เรื่องมาเว้าแต่เพิ่นหมู่อยู่หั่น เป็นตาซ่างบัดสมบูรณ์ทอง โอ้เนี่ย ไม่ใช่เนาะ นี่มันเป็นยากเลยอย่างนี้ยากคือกัน เพิ่นสิเป็นบุญกฐินได้ต้องถ่ารอจากเจ้าภาพคนก่อนเพิ่นเฮ็ดให้มันแล้วมันทั่ว เดี๋ยวจะไปปักสลากจองมาไว้ รอแล้วรออีก โอ้ย มันธรรมดาบ่ การรอคอยมันทรมาน 12 ใบ สายัณห์มันสิว่าบ่ การทรมานคือการรอคอย
ข้างห้าใบ
แต่พอกำนันมันยากเด้
ใบหนึ่ง
นี่จะว่าโยมจะว่าบ่เฮ็ดนี่มื้อนี้มื้ออื่นทอดแล้ว บ้านอื่นมีก็ไปเพาะในหมู่ในเพิ่นได้ยายจะว่าบ่เฮ็ดฮอดลอยกระทงก็หมดในปีนี้เด้ บัดนี้คันหมดปีนี้ก็ต้องท่านั่งท่าปีหน้าเด้บัดนี้ ปัญหามันโอ้นอนก่อนจะฮู้บ่ เนาะยายเนาะ ก็ต้องทำ นี่จึงว่าเป็นสังฆทาน เป็นสัปปุริสทาน คือทานของสัตบุรุษมีความฉลาด ย้อนหยังมันจะได้เฮ็ดบุญกันนี่ก็ย้อนพ่อย้อนแม่ที่หมดทุกคนเห็นบ่ ลูกทั้งหมดทุกคนอาตมาอ่านมาหั่น เอาแต่ลูกชายลูกสาวก่อนเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดคน บ่ทันลูกใภ้กับลูกเขยเด้ แม่นบ่ยาย ลูกแปดคน คันเอาหลานนำนี่มึง 3 ทุ่มก็บ่จบซื่อ มันจะของคอยบ่ นี่จึงว่าพี่น้องทั้งหมดนี่ฮักกันแพงกัน พ่อบ่ยังแม่บ่อยู่ เป็นกำพร้าแล้วบ่แล้ว เป็นน้ำซ้ำเป็นกำพร้อย ก็พากันมีโอกาสได้มาหมอนั่นแนวแฮงผู้แฮงหน่อยแฮงหลาย ซอยกันจับซอยกันบายเฮ็ดแล้วมันเกิดความสบายจิตสบายใจ ย้อนว่าพ่อแม่มีคุณแก่ลูก ท่านบอกว่าบิดามารดามีคุณแก่ลูกอยู่สามประการ หนึ่ง อุบัติคุณ คุณให้เกิด นี่โยมพ่อโยมแม่มีคุณข้อนี้ ลูกจะได้มาหลานจะได้มี เพราะพ่อเป็นคนสร้าง แม่เป็นคนเสริม พ่อแม่เป็นคนส่ง พ่อแม่เป็นคนสอน อุบัติคุณ คุณให้เกิด นี่โยม แม่พวกพ่อโบราณมีคนบรรลุกันนี่เกิดมา เพราะอุบาทคุณคุณให้เกิด เมื่อเกิดแล้วก็อุปการะคุณคุณในการเลี้ยงดู โอ้ย ลำบากเนาะยายเนาะ พ่อแม่เลี้ยงลูกเหมือนไก่แสนขา พ่อแม่เลี้ยงลูกมาเหมือนปลาจะหนอง เหมือนมองกระดานหางปลามาเลี้ยง ลำบาก
สวัสดีครับ
ตั้งแต่ก่อนคือกี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้
สวัสดีครับ FC ของไอ้หำน้อย Channel นะครับเด้อ
โอ้
แล้วก็เบิดสร้างสมากุเตมื้อนี้ก็
แต่ก่อนตะกี้อยากกินเห็ดก็แล่นเข้าป่า
ผู้ติดตามเพิ่นหลายเลยนะครับ หำน้อย Channel นะครับ
อยากกินเห็ดก็แล่นไป
โอ้ กระบึงกระบึง
อยากกินเห็ด เอาอย่างเนาะ
โอ้
อยากกินอาหาร
โอ้
แตกแล้วเว้ย
ตลาดลอตเตอรี่มีแต่กินซุมื้อบ่ต้องยาก
อมยิ้มลูก อมยิ้มมานั่ง ให้หลายบ่ได้ หมู่สิบ่ได้นำ สิหมดแล้ว
สบาย แต่ตั้งแต่ก่อน
โอ้ ยิ้ม
มันเป็นอย่างนี้ลำบาก
มาได้เลยบ่
ว่าอุปการะคุณในการเลี้ยงลูก เป็นหยังเราจะเลี้ยงลูกแล้วมาพาหลานแล้วนี่บางทีหลังจะพอเสมอจะมาฮอดคนโยมแต่ละวันเนาะ สภาพนี่ไม่เหมือนกัน แต่สภาวะการเป็นอยู่เหมือนกัน สภาวะการเป็นอยู่ เด็กน้อยก็เป็นร่างของเด็กน้อย คนเฒ่าก็ร่างของคนเฒ่า แต่สภาวะการเป็นอยู่เหมือนกัน เด็กน้อยมันขี้มันเยี่ยว ขอโทษ เด็กน้อยนอนในบ่อมันขี้มันเยี่ยวแม่นบ่ใหญ่ หน้าตาเนาะ หน้ายายเนาะ เออ คนไข้ที่เตียง
มาฟังเสียงตอนเขาร้องซาว
ขอโทษ บัดนี้เจ้าเบิ่งตอนพ่อกับแม่ไปเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูกเด้อ พ่อกับแม่ไปโจะเอามือซวมหัว มือซวมก้น โอ้ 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 บักหลาเยี่ยวบ่ อีนางใส่บ่ โอ้ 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 ย้านแต่ลูกเจ็บ แม่สิเป็นผ้าให้ใหม่ โอ้ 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 แล้วว่า โอ้ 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 ย้านแต่ลูกเจ็บ แม่นบ่ยาย แม่น บัดจะง่วงแล้วเบิ่งลูกมันเปลี่ยนผ้าให้พ่อให้แม่ ยามไข้ติดเตียงมันโอ้ โอ้ โอ้ บ่ พลิกขึ้น พลิก พลิก กูบอกแล้วเทื่อละ ยามสิเยี่ยวสิถ่ายเนี่ย บอกให้เอิ้นใส่เขา เขาจะมาเปลี่ยนผ้าให้ใหม่ จากกูเยี่ยวไว้คนอยู่นะกูบ่คนกูเยี่ยวสิ ยามพ่อกินได้ แม่ใช้เป็นก็บ่หาให้ บางคนกับข้าวแซ่บๆ บ่เคยกินจักเทื่อ ขอโทษ บ่ได้ว่าบ้านเฮาเด้ บางคนกับแกล้มในวงเหล้าดีกว่ากับข้าวพ่อแม่อยู่บ้าน แม่นบ่ยาย มือพ่อตีนแม่บ่เคยล้าง มือลูกตีนลูกล้างให้ซุมื้อซุมื้อ บักหล่าไปเล่นหยังมา อีนางไปจับหยังมา เบิ่งเบิ่งมือคือดำ แต่มันมาสิล้างมือให้ เบิ่งเบิ่งตีนคือดำติลูก แม่นบ่ยาย ล้างให้ซุมื้อ แต่มือพ่อตีนแม่นี่ โอ้ มันบ่เคยล้าง มาล้างหน้าสดทีเดียวก็มี มาแต่นา อีหล่า ตักน้ำให้แม่ล้างตีนเนี่ย สิตายบ่มีมือว่ะ มันด่าเอาเนาะยายเนาะ นี่คือความแตกต่างและความไม่เหมือนกับพ่อแม่ ยามกินข้าวได้ใช้กินเป็นว่าแล้วกินได้กินดีกินเปลืองโพด คิดฮอด บางคนก็ โอ้ เนาะยายเนาะ ยามพ่อแม่อยู่อยากกินนั่นกินนี่มันก็ด่าว่ากินดุ พอยามตายคิดฮอดพ่อว่ะ อยู่บ้านอาตมามาสังฆทาน โอ้ มาจักว่ายังเป็นหยังเต็มหม้อมา พ่อสิมาเฮ็ดสังฆทานคิดฮอดพ่อสิพ่อตาย ตั้งแต่ก่อนตะกี้แล้วมากินต้มปลา ปลา
สายเดือดครับ
ปลามาแต่ราศีเขื่อนเขา คิดฮอดพ่อ แล้วต้มปลามาให้เรากิน อาตมาก็เลยว่า เออ มื้ออื่นนำอีกเด้อ ก็อย่างเนาะ ยามเราบ่ทันตายมาหาอยู่กินโยม แต่ว่าไอ้พ่อยังไม่อยู่ เมื่อมาเด้อ อยู่ว่าลำบากเด้ คันว่าลำบากกินติด ก็ดูแล เมื่อเลี้ยงมาก็เลี้ยงต่อ แล้วก็ช่วยความภาระใส่มือใส่ตีน ใส่พ่อใส่แม่ แล้วก็ทำหน้าที่ของบุตรธิดา อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือดำรงวงศ์ตระกูล อย่าให้ตระกูลนั้นเสีย คือจั่งมื้อนี้ ตระกูลกล้าเกิด สอนพรหมจั่งซี้ เป็นพี่น้องเฮา ประยูรเทียนจั่งซี้ ก็เป็นพี่น้องเฮา อย่าทะเลาะเบาะแว้ง อย่าทะเลาะเบาะแว้งรักกันระหว่างพี่ระหว่างน้อง อย่าฟ้องร้องในเครือญาติ คันเฮาฮักกันนี่ โอ้ นะยายเนาะ มื้อนี้เฮ็ดบุญกฐินขึ้น เขาก็เว้าแล้ว ลูกสาวลูกชายของพ่อใหญ่นั่นแม่ใหญ่นี่ เฮ็ดบุญนำพ่อนำแม่เพิ่นตัวเว้ย พอแต่จะพี่น้องบ้านเฮามา ท่านกำนันมา ก็ลูกหลานก็สวัสดีครับ นั่งกันคุณพ่อ นั่งกันแม่ นั่งกันยาย นั่งกันป้า นั่งกันลุง มายามมาก็ต้อนรับ ยามกลับไปส่งพี่น้อง เจ็ดแปดคนเว้ากันนัวหัวกันม่วน อ้ายเว้าก็แล้ว น้องเว้าก็แล้ว บ่ขัดกัน โอ้ย บ้านหนองหว้า ชมพูทองเขาก็ยอม โอ้ ลูกสาวลูกชายจะเว้าม่วน เพื่อจะเป็นดีนะเว้ยเนาะ เขาก็ว่า แม่นบ่ยาย คันลูกทั้งหมดเจ็ดแปดคนบ่ถือกันเว้าบ่ม่วน เขาก็เว้าเพิ่นคือกัน บ้านชมพูทองเขาเว้าเพิ่นเป็น
ว่า เอาครับ อย่างคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ พบกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ว่าคือมึงเป็นแต่สั่งคน สั่งยังว่า ครับ ครับ มันเนี่ยกูนี่กินสมาธิปาก มันเนี่ยกูย่างมันกูหากูเลย อยู่ร่วมกันได้ เขาก็ว่าได้แม่นบ่ยาย ถ้าเราเฮ็ดดีนี่ ผีบ้านก็ฮู้ ผีในคนก็ย่อง เทพก็ย่อง ผีก็ยืนย่อมือ เพราะแต่คุณความดีที่มีคุณธรรม โยมเขาก็ว่าเด้ บ่มีหยังที่มีความสุขส่ำพี่น้องฮักกัน ยายเอ้ย อย่าเห็นผีที่เขาใส่ จั่งซั้นฮักกันแพงกัน